เพราะฉะนั้นการทรง อารมณ์ญาณหรือฌานเนี่ย รวบรัดเลยทีเดียวก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ทั้งการทรงอารมณ์ทั้งญาณทั้งฌาน ได้ทั้งการทรง ศีลก็คือความเป็นปกติสมาธิก็คือความตั้งมั่น ซึ่งจะทำให้เกิดฌาน และปัญญา ศีลสมาธิปัญญาปัญญาทำให้เกิดเครื่องรู้คือญาณ เพราะนั้นเราก็เจริญดูลมหายใจ ดูความรู้สึกที่ลมกระทบ อย่างที่แนวที่ข้าพเจ้าแนะนำก็คือเข้าไปถึงใจเต้นก็ดูใจเต้นต่อไม่มีใจเต้นก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบต่อ เราเจริญสติปัฏฐานสี่ไปเรื่อยๆจนเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วมันมันไปใจเหมือนกับพิชีพจรเต้นใจเต้นชัดตรงไหนก็ดูตรงนั้นบางคนก็ จะเหลียวซ้ายเหลียวขวามันก็มีความรู้สึกวุบหนึ่งบางทีเนี่ย เหลียวขวาก็ตึง ระบบประสาทด้านหลังขึ้นท้ายทอยทางด้านซ้ายแล้วเหลียวซ้ายก็ตึงด้านขวา วางอารมณ์ถูกส่วนปฏิบัติทำความรู้สึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โปร่งเดี๋ยวมันก็มีอีกเดี๋ยวมันก็โปร่งเห็นทุกข์กับความดับทุกข์สองอย่างแค่นั้น ไปจนจนกระทั่งจนกระทั่งสุดความสามารถนั่นแหละ ไปไปถึงที่สุดทุกข์ เพราะนั้นเราก็ทรงอารมณ์ ทรงอารมณ์เนี้ยก็คงทรงสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เจริญสติปัฏฐานสี่ให้ต่อเนื่องนั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจะละปัสสาวะเหลียวซ้ายและขวาก้มเงย ให้มีสติสัมปชัญญะสองตัวแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ว่านั่งการปฏิบัติก็คือนั่งสมาธิดูลมหายใจอย่างเดียวไม่ใช่มันต้องทุกอิริยาบถ ขนาดหลับนี่ยังต้องมีสติสัมปชัญญะเลย หลับเราก็รู้ว่าเราหลับเราเห็นร่างกายมันนอนหายใจเป็นปกตินะแต่เราสติเราตื่นรู้ แต่บางคนยังวางขันธ์ห้าไม่ได้ก็กลัวว่าเครียดจัดเดี๋ยวจะเป็นบ้าเป็นหลังถ้ามันวางได้แล้วเราจะเห็นร่างกายพักผ่อนไปเองแหละ เพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่เราบอกว่ามีความโกรธขึ้นมาเราก็ดูความโกรธหรือว่าเดี๋ยวก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องความโกรธหรือความนิ่ง เราให้มีสติสัมปชัญญะสองตัวเนี่ยทำลาย จะนิ่งก็ช่างจะโกรธก็ช่าง อะไรจะเกิดขึ้น เรามีสติอยู่กับสัมปชัญญะเป็นหลักในฐานกายเวทนาจิตธรรมพอ ความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแต่ถ้าเราเราไปเห็นโกรธแล้วเราก็ไปมีสติอยู่กับความโกรธ ถ้าเราข่มทับมันได้มันก็ดับเราข่มทับมันไม่ไหวมันก็โกรธของมันอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ เราเราอยากจะเป็นผู้แสดงเป็นผู้โกรธเองหรือไง แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับสัมปชัญญะหมายถึงว่าเราถอนจากการเป็นผู้แสดงแล้วมานั่งดู ดูความโกรธมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราไม่ได้ไปสนใจกับมัน จะมองดูมันก็ได้มันกำลังโกรธเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่หรือเราไม่มองดูมันเรารวมสติไม่ที่สัมปชัญญะชัดมันก็ปล่อยวางไว้เองเดี๋ยวมันเกิดได้มันก็ดับไป ถ้าพึงตัดความโกรธด้วยความข่มใจเราอาจจะข่มมันข่มชนะกันแล้วไป ถ้าข่มไม่ชนะก็พึงตัดความโกรธด้วยปัญญาก็คือมีสติสัมปชัญญะเนี่ยตัด ไม่ต้องไปสนใจความโกรธแต่ความโกรธมันก็คงอยู่แต่เราให้มีสติสัมปชัญญะเนี่ยต่อสู้กับมันแทนที่จะไปอยู่กับมัน ว่าเราโกรธเรากลับมาอยู่กับสัมปชัญญะอยู่กับธรรมะพุทธเจ้าดีกว่า นะถือว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้เราโกรธนะมันก็เป็นเป็นกรรมของเราแล้วกันแล้วก็ความโกรธในตัวของเรามันมีอยู่เราก็เอาสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัวประหารไปเรื่อยๆนะเป็นการกำจัดความโกรธด้วยการด้วยปัญญา นะพุทธเจ้าสอนว่าตัดความโกรธด้วยความข่มใจกับตัดความโกรธด้วยปัญญาสองอย่าง อย่าไปอย่าไปทำตามมันอย่ารู้อำนาจความโกรธ ไม่ใช่ความอาศัยความโกรธไปเป็นอารมณ์ไปสร้างกรรมใหม่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เราจะต้องต่อสู้กับความโกรธที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ย ข่มมันไว้หรือว่าตัดขาดมันให้ได้